เจอกันกับผมช่างพงษ์ เพจของผมซ่อมคอมสุราษฎร์ channel YouTube ของผม Laptop Macbook Fix วันนี้เราจะมาแกะเครื่อง Acer One หนึ่งหนึ่งสี่ ดูโมเดลตรงนี้เลยนะครับ หรือตรงนี้ นะครับ วิธีการแกะ เครื่องขึ้นมา วันนี้ขอใช้ สว่านไฟฟ้านะครับ ใช้สว่านไฟฟ้า นี่ตำแหน่งน็อตนะครับ เพื่อนๆไขตามผมได้เลยนะครับ ไขน็อตตาม โอเคตำแหน่งตรงนี้ไม่มีน็อตนะครับ ผมเคลียร์ๆเพราะบางบางครั้งก็จะแปะวอย Acer มา เครื่องน่าจะเคยแกะมาแล้วนะครับ ถึงถึง ก็เลยวอยมาอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็สไลด์ซีรอมออกมาได้เลยนะครับ ลากไปทางด้านขวามือ ขออนุญาตวางอ่างน้ำกลัวหน่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ปิกกีตาร์นะครับ ปิกกีตาร์ ผมจะสไลด์ลง ตรงที่ขอบนี้เลยนะครับ ก็ลูดเลยนะครับ ไม่หักครับ อย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวกรอบ body จะไม่หักนะครับ ถ้า ไม่หักและไม่เป็นรอย ถ้าเราใช้ pick กีตาร์นะครับ ใช้ Gibson เสียงดีครับ pick กีตาร์ครับ เสียงดี แต่เสียงคนอัดคลิปอาจจะไม่ดี นะครับ โอเค ดึงขึ้นมาได้เลย มีแบตเตอรี่ด้วย เครื่องเคยแกะมาแล้วนะครับ แบตเตอรี่ติดแล้ว โอเค แบตเตอรี่หลุดเลย นะครับ จริงๆจะมีน็อตยึดแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งตรงนี้ครับ แต่ไม่ น่าจะมีรอยถอดมานะครับ มีช่างถอดมาแล้ว โอเค แบตเตอรี่ถอดมาเลยนะครับ ก่อนหน้าผมมีช่างถอดมาแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮาร์ดดิสก์นะครับ สไลด์เลยทางด้านขวามือนะครับ สไลด์ก็ยกมัน ได้เลยหลุดเลย ไปก็ถอดเมนบอร์ดนะครับ ผมจะถอดสายแพรก่อนนะครับ แง้มขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงลงไป ดึงไป โอเค อันนี้เป็นแพร อันนี้เป็นแพรคีย์บอร์ด และนี่ ทับแพด สวิตช์นะครับ ก็ Wi-Fi นะครับ อันนี้ ลำโพง ถอดลำโพงด้วยไหมสายลำโพงนะครับ ผูกซ้ายขวานะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ไขน็อต อันนี้ยังมีอีกอันหนึ่งขอโทษครับ ยังมีอีกอันหนึ่ง เป็นสายแพรหน้าจอ หน้าจอ จะมี เรียกอะไร เทปกาวนะครับเทปกาว ผมดึงเทปกาวออกก่อน แปะมาแข็งหน่อยนะครับเทปกาว โอเค ก็ดึงนะครับดึงออกไปอย่างนี้ครับดึงออกไปตรงๆนะครับ แผลหน้าจอ ไขน็อตพัดลมก่อนเลย อันดับที่หนึ่ง พัดลม หนึ่งตัวยกพัดลมขึ้นมา ถอดพัดลมเลยนะครับ พัดลม ซี พี ยู พัดลมระบายความร้อนนะครับ โดยมาก พัดลมจะมีฝุ่นเยอะนะครับทุกอัน เราแกะมาเพื่อ ทำความสะอาดเครื่องนะครับมีน็อตตำแหน่งตรงนี้นะครับ น็อตคีย์บอร์ด แล้วก็ยกได้เลย ยกคีย์บอร์ดขึ้นมายกเมนบอร์ดขึ้นมานี่ครับเมนบอร์ด หน้าตาจะประมาณนี้ ในส่วนเหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นพวกบานพับจอไขน็อตบานพับจอนะครับ ถ้าเราจะถอดจอ อันนี้เป็นลำโพงก็ ถอดน็อตลำโพง แต่โดยมากเราจะไม่มีความจำเป็นในถอดพวกนี้นะครับยกเว้นกรณีการเปลี่ยนคีย์บอร์ด เราจะถอดทั้งหมด สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปจบแล้วดูแล้วว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบเพียงแค่นี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วย ไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ